เอาชุดไม่ได้เลย โอ้ ตอนนี้
โดนอีก ใช่ใช่ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับมาดีเรามาทำไมครับพานไก่ครับ
สวัสดีครับ ตีผึ้งครับ
วิ่งตีผึ้งเลยเนาะวันนี้
<laughs> วันนี้ประมาณ 4 รังครับ
ครับรถเลาะครับผมวันนี้ เดินสายตีผึ้งหลวงครับ พานไก่เห็นไว้นัดกับ FC ไว้จักลังครับ
3 4 รังแต่รังหนึ่งยังไม่เป็น อันนี้ก็ <coughs> มารังที่2
ฝากติดตามกันยาวๆครับผมเดี๋ยวไปดูรังผึ้งกัน น้ำได้เลยแหละ สักครู่ครับ เตรียมอุปกรณ์กันครับผมเดี๋ยวขึ้นตีกันเลย ไปถึงนู่นแล้วครับพานไก่เกือบจะถึงรังแล้ว ยังไม่จุดครบเลยนึง <laughs> ห่างรังไปพอ5 เมตรครับผม เอาเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูรังพี่น้องครับ รังอย่างใหญ่เลย จัดเลยพานจัดเลย เอาละโดนควันแล้วครับ ขาวจั่วไหม หุ้ย พานไก่รังอย่างสวย โอ้ เดี๋ยวมารอลุ้นหัวน้ำครับป๊อดรังอย่างสวย ดูหัวน้ำครับผม ขาวไหม อู้ หัวน้ำเลย เอ๊ะ ขนาดเห็นจากฉากนะนี่ ไม่ปิดตานะครับแต่ว่าเต็มดี อู้หัวน้ำเลย ได้อยู่ดอกจาก3 โลครับ4 โล คอนมันใหญ่ดีดา มันก็เลยทำใหญ่ตามคอนมันครับ โอ้ ป๊าดหัวน้ำเลย
สวนไม่มีเลย สุดยอด หวานโคตรแหลมเลยรังนี้ โคตรงาม
เราเอาพวกเกสรมันออกครับถ้าเอาไว้เดี๋ยวมันบูดครับผม น้ำผึ้งเราจะเก็บไม่ได้นานครับ คือ ถุงพอใส่ไหมนะพัน
ยอดสุดยอด
คอนมันใหญ่ดา
ใส่โง่ไม่ได้ครับ
<laughs> ถุงน้อยๆไปเลยอ่ะ
โคนใหญ่ด้วย น้ำเริ่มดีแล้วครับ
โอ้มีดสีมีดแม่คือหวานแหววเถอะวะ
หวานนะ
โอ้ มีดหวานแหววซะเหลือเกินสีชมพู หน้าอย่างโหดพกมีดสีชมพู
โอ้
อู้
ครับ
ดูน้ำหวานดูน้องเลย แม่ใส่เงา
ตกไหมเนาะตกไหมเนาะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ย ท่านไก่กำลังตัดสินใจครับว่าจะยังไง แต่ว่างามครับวันนี้แม่พาน
งามมันเดียว
อดใจได้นี้ เอาสักครึ่งหนึ่งได้ไหม
เอาไว้เนาะเผื่อไว้เอาไปจักนิดนึงนะ
เออจะครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่งไอ้ครึ่งหนึ่งสวยๆแต่ก็ได้ที่ต้นแบบไหนผ่าน อ๋อเอาช่วงนี้นี่ ว้ย ตอนนี้นะ
ใช่
ดูผลงานดูรังกันอีกทีนึงครับ นี่หัวม่วนครับมีนิดนึง อืดหลังเนี่ย ยังสวยเดี๋ยวเอาไว้ก็เสียดายครับ ไปออกกันครับผม น้ำประมาณ5 โลพันไก่บอก เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานอีกทีหนึ่งครับเราออกไปรังต่อไปกันครับ มาแล้วครับทีมงานของเราอีกหนึ่งท่านครับผมลูกพี่ใหญ่ของเราครับผมพานผลครับ
อย่าบอกนะว่าอยู่ต้นนี้เลย
ไม่ครับมาจอดรอเขา
อ๋อจอดรอครับ
ใช่ครับ
นึกว่ารอพี่
รอพี่ได้แล้วครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ฉีดเลย
ผ่านผลติดธุระตอนเช้าครับเลยตามมาทีหลังนี่ มาถึงรังที่2แล้วครับ
สวัสดีครับเปิ้ลครับ
พี่เปิ้ลครับผมแนะนำรังนี้มาอีกหนึ่งท่านครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อโชคครับ
อ๋อโอเคครับพี่โชคครับผม พากันเข้าไม้เนาะไปเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์เราพากันเข้าไปดูกันรังครับ มาถึงรังแล้วครับ นึกว่าอยู่ก็ต้นสะเดาครับผม ได้ยินเสียงพูดกันว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่วะ พานไก่บอกว่านายจะได้หลายโลอยู่อะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับนายจะแก่งักเลยแหละดูทรงแล้ว เอาจนยานแบบบางเฉียบเลย สักครู่ครับผมเตรียมตัวขึ้นกันขึ้นง่ายเยอะนะครับต้นสะเดาขึ้นมานู่นมีกิ่งผักหลายกิ่งเลย เดี๋ยวเจอกันด้านบนครับ รังใหญ่ดีครับรังนี่ รังเฉียบเลย
ระวังเลยเด้อครับ
อู้หัวหนามไหมอู้ ลามคอน อู้รังได้อยู่พานไก่
นี่
อู้รังสวยเลย
อ้าว มาดู
โอ้บ่ถอดเดี๋ยวโอ้ถอดอยู่ถอดอยู่
ในกลางนะ
ถอดในกลางนิดนึงครับ
น้ำบอก
หัวหนามปองปองปองอยู่ ได้อยู่ได้อยู่หัวหนาม หัวน้ำ เตรียมตาดีไหมล่ะ
บินชนระตับระตับเลยครับหัวหน้าไม่ปิดตาครับ อ่านปัดฟังคุณดู สอนฝั่งนี้
โอ้คนดีแต่เนาะ
สอนอย่างเยอะเลย นั่นไง จับแม่มัน ตอนอีกแล้ว
โดนอีก ผู้พิชิตความเจ็บปวด
โอ้ย จะเอาไปมากกว่านั้นเลยนี่
เอาโดนไป2แล้วก็เหลือ3เหลือ1เนาะ
มันจะขัดปวดหรอพาน โอ้คนหน่อยไม่คิดว่าจะน้ำดีขนาดนี้นะ
น้ำผึ้งเดือนห้า
โอ้เสียเลย ช้ำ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  โอ้ ยามพัน แอดนี่จะรับไหวไหมน้อง
ไม่ โอ้ ผึ้งกำลังดูดกินน้ำหวานเข้าไปครับ
อันนี้ก็ตีผึ้งยาวๆครับ ได้ทำไหนก็เอาทำไหนครับประมาณ ดิ้วไว้ 6
เนื้อข้างล่างนิดหนึ่ง
เผากำลังที่ตีมาเลย อยู่วางค้อน แค่อยู่ข้างต่ำเหมือนจะไม่มีน้ำ
เอาขึ้นฝั่งนี้เอาตัดจากข้างบนเลยได้พานนั่นแหละ
โอ้ แข็ง
มาแล้วมาแล้ว
งั้นไปกินเนาะล้างก่อน
ใช่ใช่ โอ้
อ่ะเสร็จครับเดี๋ยวนี่จงไว้ เผื่อมาได้รอบสองครับ
เนาะฮะเดี๋ยวลงกันครับผมเก็บของ
พาลงครับ
เจอกันด้านล่างครับทุกคน
เดี๋ยวเดินทางกันต่อ
แบ่งน้ำแบ่งรังกันเรียบร้อยครับผมเราจะได้เดินทางกันต่อครับ
ครับ
เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผมไปยังในเมืองครับ3ลัง ลุย มาถึงหมายกันแล้วครับผม อยู่ในโรงงานครับตอนนี้3ลัง
ว่าครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงไหนพี่
นี่ต่ำๆ
โอ้ต่ำๆอยู่ต้นมะม่วงนะ
ต้นมะม่วงสองลัง
โอเค
ต้นมะขามลังหนึ่ง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรังกันครับผม เดี๋ยวมาดูรังแรกครับผมอยู่ต้นมะขามครับ รังใหญ่อยู่พี่น้อง น้ำใหญ่ดีครับรังนี้ รังนี้เราจะตีเป็นรังแรกครับต้นมะขาม แล้วก็ต้นมะม่วงอีก2รังครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะเดี๋ยวตีรังนี้ก่อนครับ
ปวดใหญ่อะบัง หน้ามันปวดนะ
เกียร์อยู่ครับ
แก่เลยครับเดี๋ยว
เกียร์งักเลย
เอาไม่ต้องเอาลังเนาะ หรือไงครับ เอาออกเลยใช่ไหมครับ ได้ เอาครับตัดครับผมรังนี่เขาบอกเอาลงหมดเลยครับ อันนี้เขาเอาบอกให้เอาออกหมด ตรงไว้ครับ
ธรรมดากันโอ้ยนะรัง
เหนียวปัดแน่นอนครับหลังนี่ ตัดน้ำก่อนเลย โอ้ยเหนียวไป ตั้งเหนียวเลย
6-7 โล หลังนี่ หมดเลยวันนี้
โอ้
จักทกอะไรไม่เห็นหมดจักที
จัก นี่กีฬาแหละ ยาวเปื่อย ตั้งยาวเป็นเมตร
อันเลย
กินไทยอยู่ที่ตูดเลย
ระวังตัดโดนไข่ของ
น้ำสวยน้ำสวย
เดี๋ยวเราลงกันครับผม ดูรังนี้ครับใหญ่ที่สุดแล้วรังนี้ ดูหัวน้ำครับผม หัวน้ำอย่างใหญ่เลย นี่อีกรังหนึ่งครับผม ต่ำๆเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสักครู่ครับเรามาตีกันรังนี้ เดี๋ยวรังนี้ทำเวลาครับเราขึ้นไปตีรังนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมพานไก่ขึ้นตีรังใหญ่ครับต้นมะม่วงเอาสักครู่ครับผมเดี๋ยวเทสรังนี้เดี๋ยวผมขึ้นตามไปหาพานไก่อีกรังหนึ่งครับ ดูกันใกล้ๆกันครับผม โอ้ เฮ้ยดูรังนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นหัวหน้ากันครับผม ดาดควันกันครับผม อุ้ยโอ้ถอดไป ตั้งหลาย โอ้หัวหน้านิดเดียวโอ้หัวหน้าชาปูนปิดตาอยู่ครับ ควันหายควันหาย มาแล้วครับ หัวหน้ำดู หัวหน้ำครับ <laughs> นี่ครับแผ่นแรกครับผม แผ่นที่สองครับ เชิญลงกันครับผมไปดูหลังพานไก่ครับ แผ่นที่สองครับ แผ่นสุดท้ายครับ น้ำมาที่ได้สัก4 โลได้อยู่ครับ เอาน้ำต้นมะขามไม่ในพัน อ๋ออันนี้ต้นมะม่วงของพานไก่ครับนี่ งามเนาะ ปิดตาเลยนี่พานเรานี่
เอาเอ็นไปส่งแกดู
ไม่ต้องขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยให้โชคดีมีชัย
อันนี้นี่รังต้นมะขามครับนี่ เปี้ยเลย นี่เป็นรังที่เราได้มาครับผมแก่หน่อยครับถอดไปหลายรอบเลย โอ้ ตั้งหลายรังครับ มันหมานครับวันนี้
แล้วก็พี่มันเลือกเอาลังเอาเลยชอบแบบไหนลังมันพี่เลือกเอาเองเลย
เอาลัง ไอ้หัวล้านมึงชอบกินแบบไหนลัง
เอาเลยครับผม
เอาเดี๋ยวมัดก่อนนะ
เอาไปเลยครับน้ำใจน้ำใจ
พี่เลือกเอาเลยนะครับ
<laughs> ที่บอกกล่าวกัน
จ้ะน้ำก็สัก2 ขวดอยู่มั้งเนาะ
ได้ครับ2 ขวดกว่า
3 ขวด
สองสามนั่นแหละ
รังพี่เดียว
จิบมาเลยครับผมจิบมาเลย
แค่นี้ก็พอแล้ว
ครับผม
เอาเซฟถุงก็ไม่มี
ถุงผมก็หมดแม่วันนี้ขอไปจริงๆถุงที่เอามาเกลี้ยงเลยครับ
ครับ
นี่มันต้องไปอย่างนี้เลยไปเด้อ
โอเคครับผมครับผมสวัสดีครับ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 ผมไปแล้วเราเดินทางกันต่อครับ มาแล้วมาแล้วคนนำเข้าหมายครับ ผ่านอีกหนึ่งคนครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ถึงหมายแล้ว นั่นแหละครับ ดูรังผึ้งแล้วครับ เพิ่งว่าพานไก่มาต้อนไว้แล้วยังว่าได้ไปแค่ขวดเดียวครับ แล้วมาดูรอบนี้ครับ พานไก่เริ่มตอกท้อยแล้วครับ ลุย ไปดูภาพไก่ชิดครับพานไก่นะครับผมไก่ก็น่ากินครับพานไก่ขึ้นไปอยู่บนรังแล้วครับ เริ่มเดินควันแล้วครับ
น้ำแทรกรัง
ตัดหัวหน้ามันครับ ก้อนที่สองครับ ปึ๊บ เอาละเรียบร้อย แล้วค่อยลงมาดูกันข้างล่างอีกทีนึงครับ ก้อนที่สามครับผม อ๋อ นี่ครับน้ำแตกลังพานไก่บอกน้ำแตกลัง <laughs> นี่ โอ้น้ำ ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้น้ำนี่ น้ำแตกลัง โอ้ได้หลายแผ่นอยู่ นี่ก็เหมือนกันครับนี่ก็เป็นน้ำอีกโอ้หลายถุงอยู่ดินี่ ไม่ธรรมดา
ก็นั่นเดี๋ยวมันอยู่
4 แผ่นครับ ประมาณ3 โลนู่นเด้นี่มันว่ากระไดนี่ โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับลังนี่3 กิโลครับน้ำไม่ขาดดอกผม มาถึงบ้านสักคำสมืดเลยครับ <laughs> ทั้งหมดวันนี้จักลังผ่าน6 ลังนี่
6 รังครับ6 รัง
โอ้นี่6 ลังครับจะมาดู น้ำหนักกัน ว่าจะได้จักกิโล
5 โล 2 3 โล 1จำไว้จำไว้เด้อ5 โล 6
5 โล 6อันที่2
5 โล 2
5.2
3 โลเท่าไหร่
3 โล 1
โอ้อันนี้5 โล 1
ทั้งหมด19กิโล ครับ19กิโลครับผม ไม่ธรรมดาอีกหลังอีกเนาะ
น้ำ ก็ ลังนี้ครับ แต่ลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
สับสภาพ
ลังสวยๆอยู่ทางนี้ครับ ตามสภาพแล้วครับ
สรุปผลงานรวมวันนี้ครับผม ทั้งหมดก็19กิโลครับแล้วก็แบ่งไปอีก3จุดเนาะ
แบ่งไปสัก5-6 โลได้อยู่มั้ง5โล
ใช่ครับ ประมาณ25ถึง30โลครับได้อยู่วันนี้
วันนั้น 5-6 5โลกว่าแล้วเนาะแล้วก็แบ่งย้ายแล้วก็แบ่ง
แล้วก็มีรัง
ไปที่ได้หลาย
นะครับมีรังก็สวยๆอยู่ นี่ก็สวยอยู่อันนั้นก็ พอได้อยู่นี่อันนี้ก็พอได้อยู่พอได้ขายครับพอได้ค่าน้ำมันกันนะ ใครชอบคลิปแนวนี้ครับผมหาอยู่หากินครับตามฤดูกาลเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นตีผึ้งครับฝนตกมาเราก็ไปหาอึ่งครับผมฝากติดตามกันด้วย ผ่านผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผมพานไก่ครับไก่ของหากินครับผมวันยุทธให้อยู่หากินครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ครับ